สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระสมเด็จมาแบ่งปันนะครับพี่ ในราคาเดียวนะครับ องค์ละ ห้าร้อย บาทส่งฟรีนะครับพี่ มีจำนวน สิบห้า องค์นะพี่ เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงสิบห้าพี่ พี่ท่านใดสนใจรายการไหนปิดได้เลยนะครับพี่ องค์ละ ห้าร้อย ส่งฟรีนะครับ เรามาชมรายการแรกเลยนะครับ รายการแรกจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดระฆังนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่พร้อมขึ้นคอเลยนะครับ ดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ดูนะครับ เป็นองค์ที่หนึ่งนะพี่ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะครับ เกศทะลุซุ้มด้วยนะพี่ เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับ รายการที่สองนะครับ เป็นพิมพ์อ่าเกศโบตูมนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เกศโบตูมนะครับ สวยเดิมพี่พร้อมขึ้นคอเลยนะครับ ดูนะครับ คราบแป้งเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับ พิมพ์เกศโบตูมนะครับ รายการต่อมานะครับ เป็นองค์ที่สามนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ เป็นพิมพ์ใหญ่ของอ่าบางขุนพรหมนะพี่ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ ดูนะครับ เนื้อหาก็เก่าเก่ามากเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยพี่ สวยเดิมมากพี่ เขาน่าจะแกะมาจากเลี่ยมเงินหรือเลี่ยมทองนะพี่ รอยเทียนยังอยู่เลยนะครับ เป็นองค์ที่สามนะครับพี่ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่องค์ที่สี่นะครับ ดูนะครับ นะครับ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ คราบแป้งเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับ เม็ดแร่มวลสารเต็มทั่วองค์เลยนะพี่ รายการนี้เป็นองค์ที่สี่นะครับ เป็นองค์ที่สี่ รายการต่อมาเป็นองค์ที่ห้านะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้เป็นองค์ที่ห้านะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นองค์ที่ห้านะครับพี่ ต่อมาเป็นองค์ที่หกนะครับพี่องค์นี้เป็นที่พิมพ์ใหญ่นะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่องค์ที่หกครับดูมวลสารก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่หกนะพี่ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็ขอดูรูปทาง ไอ ดี ไลน์ ได้นะพี่ องค์ละห้าร้อยบาทราคาเดียวนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่เจ็ดนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่ด้านหลังจะมีขีดๆแบบนี้นะครับ สวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมาเป็น องค์ที่แปดนะครับอันนี้จะเป็นเกศชโยเจ็ดชั้นนะพี่เป็นสมเด็จเกศชโยเจ็ดชั้นนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่ดูนะครับ ดูครับเป็นสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ เจ็ดชั้นนะพี่สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยครับ ดูครับองค์นี้เป็นองค์ที่แปดนะครับต่อมาองค์ที่เก้านะครับเป็น พิมพ์เส้นได้นะพี่พิมพ์เส้นได้ของบางขุนพรหมนะครับ ดูนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยพี่ดูนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่เก้านะครับพี่ ต่อมาเป็นองค์ที่สิบเลยนะครับองค์นี้จะเป็น บางขุนพรหมอีกหนึ่งองค์พี่อันนี้ด้านหลังจะมีตาวัดด้วยนะครับ ดูนะครับสวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับดูครับ ด้านหลังมีตาวัดด้วยนะพี่ รายการต่อมาครับเป็นองค์ที่สิบเอ็ดนะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูนะครับ เม็ดแร่มวลสารเต็มทั่วองค์เลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับพี่เป็นองค์ที่สิบเอ็ดนะครับต่อมาองค์ที่สิบสองนะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายพิมพ์เล็กนะครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายพิมพ์เล็กนะครับดูครับ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ดูนะครับ เก่าๆแบบนี้นะครับเป็นองค์ที่สิบสองนะครับต่อมาองค์ที่สิบสามนะพี่องค์ที่สิบสามอันนี้จะเป็นฐานแซมนะครับพี่ดูครับ องค์นี้จะเป็นฐานแซมนะครับ ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับพี่สวยเดิมมากเลยนะครับ ดูนะครับ องค์นี้จะเป็นฐานแซมนะครับองค์ที่สิบสามนะครับต่อมาองค์ที่สิบสี่นะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ อือหือ เก่าๆมันๆเลยพี่เก่าๆมันๆเลยครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่เป็นองค์ที่สิบสี่นะครับต่อมาองค์ที่สิบห้านะครับองค์นี้เป็นองค์ที่สิบห้านะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สิบห้าเป็นพิมพ์ปกโพนะพี่เก่าๆเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ปกโพนะพี่ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเป็นองค์ที่สิบห้านะพี่อ่าหมดแล้วพี่พี่ท่านใดสนใจรายการไหนนะพี่ปิดตามองค์ได้เลยพี่มีจำนวนสิบห้าองค์นะพี่ตามเลขได้เลยนะครับพี่องค์ละห้าร้อยบาทนะพี่ส่งฟรีด้วยนะครับพี่พี่สนใจก็ปิดมาได้เลยครับหรือว่าจะเหมาก็ได้นะครับพี่ราคาแบ่งปันคุยราคากันได้นะครับพี่อ่าวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับพี่สวัสดีครับ